เบาะที่เบาะมีไหมภาพที่เบาะมีเกาะที่เบาะจำนวนมากเลย
เห็นที่เบาะนี่ไปเขียนตัวอักษรสลักได้เลยว่าพุดเดิ้ลไก่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เยอะเลย อย่างนี้เลยมาที่นี่แล้ว ล่าสุดสำนักข่าววันนิวส์ของเราไปตรวจสอบหน่อยนะก็ไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นชาวจังหวัดสระบุรีนะครับหนึ่งในผู้โดยสารบอกว่าขึ้นรถไฟจากสถานีกรุงเทพท่านนี้นะฮะจากที่สถานีกรุงเทพอภิวัตรปลายทางคือจะไปอุบล
ค่ะ
ก็ต้องการอยากจะไปชมไอ้อุโมงค์นี่แหละที่เขาบอกว่าเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุด
เออ
โอ้
โอ้
ของ
นี่มีภาพ
ดูคุณพี่สิโอ๊ย
ประเทศไทย
สงสารเลยอ่ะ
อย่างนี้เลยเจออย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะพอเริ่มเข้าอุโมงค์ผาเสด็จก็ตกใจอย่างที่เห็น
โอ้
ฝุ่นมันเยอะมากคาดว่านะฮะ
ยังไง
น่าจะเกิดจากปูนซีเมนต์และหินที่นำเข้าไปก่อสร้างอุโมงค์จนทำให้ผู้โดยสารแล้วก็ ชาวต่างชาติก็มีนะคนไทยชาวต่างชาติรู้สึกแสบหูแสบตาเลย
เสียชื่อเลย
เขาไม่ลองกันซะก่อนเนาะ
ไม่จริงๆมันต้องมีการทดสอบก่อนไม่ใช่
เขาไม่ลอง
เขาบอก
เหรอ
ซะหน่อยคุณอา
ทดสอบแต่ทำไมตอนทดสอบแบบมันไม่เยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้หรือว่าวิ่งไม่เต็ม
โอ้โฮ
steam หรือเปล่าก็ไม่รู้
ความเร็วอาจจะยังไม่เต็มความเร็ว
เขาบอกว่าในฐานะของตัวเองเนี่ยที่เป็นชาวจังหวัดสระบุรีเนี่ยอยากจะสร้างความประทับใจ
อืม
ในเรื่องของวิวทิวทัศน์ความสวยงามของอุโมงค์แต่ปรากฏว่ามาเจอเรื่องฝุ่นละอองซะก่อนนะฮะก็อยากจะให้ทางการรถไฟประเทศไทยเนี่ยปรับปรุงแล้วก็พัฒนาครับผม
มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะที่นั่งไปกับผมนะก็ แสบหูแสบตาหมดนะฮะมันฝุ่นเยอะมากจริงๆนะ จะเห็นได้ว่าจากพื้นขบวนรถไฟแล้วก็เบาะที่นั่งเนี่ยเป็นคราบฝุ่นหมดเลยนะฮะเรามีพนักงานมาเช็ดมาถูมาเช็ดมาถูอยู่ตลอดเวลาเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เข้าเที่ยวแรกเหมือนกันนะครับ
อ้าวเรื่องนี้ต้องถึงใคร
รัฐมนตร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้มี
ี
อืม
การสั่งการแล้วนะฮะให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยไปตรวจสอบหน่อยซิว่ายังไงนะฮะก็พบว่าเป็นฝุ่นค้างสะสมอยู่ในอุโมงค์
อืม
พอมันมีกระแสลมพัดเข้ามานะฮะมันก็สะสมกันอยู่ในอุโมงค์ตอนที่อุโมงค์สร้างเสร็จนี่แหละก็เลยจะประสานให้ทางบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยใช้น้ำเนี่ยฉีดล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาพัดลมเนี่ยเป่าฝุ่นออกไปให้หมดเลยเขาบอกว่าขอเวลาประมาณ14
ค่ะ
วัน เดี๋ยวจะกลับมาเปิดอุโมงค์ให้ใช้ได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่
อืม
12 สิงหาคมโดยจะมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางตอนนี้นะฮะปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินรถสายอุบล
ค่ะ
ไปกลับเนี่ย14 ขบวนก็ให้ใช้ทางเดิมไปก่อนนะครับสำหรับเส้นทางรถไฟทางคู่สายอีสานเนี่ยนะฮะก่อสร้างเสร็จแล้วก็เขาจะใช้แยกรถเที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับเนี่ยคนละรางกัน
อืม
รวมระยะทางเนี่ย 42.90 กิโลเมตรนะ
ครับ
โดยอุโมงค์ผาเสด็จเนี่ยเป็นอุโมงค์แรกที่เชื่อมระหว่างสถานีมาบกระเบากับสถานีหินลับถือว่าเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยโดยกรมการขนส่งทางรางได้ไปตรวจสอบความพร้อมแล้วเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมา
อันนี้ตรวจแล้วเหรอ
ไม่ตรวจแล้วมันปกติอะถ้าเราจะทดลองใช้อะไรเนาะเขาต้องแบบ
มันก็ต้องให้เหมือนจริงเสมือนจริงเออหลายๆ
ลองแล้วลองอีกลองแล้วลองอีกอะไรอย่าง
เนาะ
รอบ
เงี้ยอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยลองตั้งกี่เดือนให้ทดลองอะ
ก็เพราะมัน มันเกี่ยวความปลอดภัยด้วยอันนี้พูดต่
ใช
เออ
รงๆนะคือไอ้ตรงนี้ยังถือว่าเล็กน้อยนะถ้าเทียบความปลอดภัยอย่างนี้เราไว้ใจความปลอดภัยได้หรือ
ใช่ใช่
ก็งงว่าทำไมฝุ่นเยอะขนาดนี้
เปล่าอันนี้อย่าว่างั้นงี้
5 กิโลเราต้อง
เนาะ
แล้วสมัยนี้นะโซเชียลมันแรงคือ่แทนที่มันเป็น
ก็หายใจ ใช
first impression นึกว่านักท่องเที่ยวเขาจะ
ถูก
ครับ
ยังไง
แล้วคิดดูนะอยู่ในรถไฟอ่ะ5
นะคะรีบจัดการ
กิโลแล้วถ้าไม่มีแมส
นี่ไง
ไปไหนก็ไม่ได้
อ่ะ
ไปไหนก็ไม่
ใช่โอ
ใช่ไหม
ได้
นะครับอ่ะ
้เห็นใจจังเลยนะคะฝากด้วย
ก็ช่วงนี้ก็ปิดก่อนนะครับ
ใช
ค่ะ
่
ข่าวแหกโค้ง